สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับอันนี้ก็ผลบอลเมื่อคืนนะครับก็ที่ ช็อกก็จะมี แมนซิตี้นะครับแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 นะครับไม่มีโรดี้นะครับสำหรับแมนซิตี้ก็แพ้อีกแล้วนะครับแมนซิตี้นะครับลิเวอร์พูล 2-0 นะครับ เริ่มที่คู่แรกกับไบรตันนะครับ 2-1 เบรนท์ฟอร์ดนะครับ เกมนี้ เอบูโมเจ็บนะครับคริสตัลพาเลซ 0-2 บอร์นมัธนะครับฟูแล่ม 5-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเชฟฟิลด์ 0-2 ลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่า 1-0 แมนซิตี้นะครับแมนยูก็ 2-1 เชลซีครับในบ้าน นะครับดูที่ไบรตันนะครับคะแนนแฟนตาซีไบรตันก็เอบูโมยิงนะครับแต่ว่า ต้องหามออกนะครับนาทีที่7นาทีที่40นะครับเอบูโม ส่วนไบรตันก็ กอสนะครับแอสซิสต์1ยิง1นะครับแล้วก็ ฮินเชวูดนะครับ แบ็คขวานะครับดาวรุ่งก็ยิงอีกลูกหนึ่งนะครับแซงไบรตัน เบนฟอร์ดนะครับ 2-1 นะครับ ก็ อันนี้ก็ไบรตันเนาะ ไบรตันมาคริสตัลพาเลซ 0-2 บอร์นมัธนะครับผมก็แอบลุ้นโซลันกี้กันยิงเปล่าโซลันกี้ไม่ยิงนะครับ ก็เป็น เซนนิซี่นะครับยิงลูกหนึ่งนะครับ กับใคร กับคลิฟฟอร์มัวนะครับ2ลูกนะครับคริสตัลพาเลซก็แพ้ไปนะครับทำอะไรไม่ได้ นะครับ ในบ้านด้วยนะ ฟูแล่มนะครับกดนอตติงแฮมฟอเรสต์ 5-0 เลย อีวบี้2ลูกนะครับเจมิเนส2ลูกนะครับแล้วก็คายนี่ ลูกหนึ่งนะครับ เหมือนเจมิเนสกลับมาแล้วเหรอ เจมิเนสนี่ ยิงได้2ลูกเลยนะครับเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผม เชฟฟิลด์ 0-2 ลิเวอร์พูลนะครับก็เอาซาโบสไลกับเทนนะครับเทนแอสซิสต์ แล้วก็ฟันไดมงลูกหนึ่งนะครับมงปะ ฟันไดยิงลูกหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะมี นูเนสก็แอสซิสต์นะครับเมื่อคืนดาวินนูเนส ตันวิลล่านะครับชนะแมนซิตี้ 1-0 นะครับ ก็ในบ้านวิลล่านะครับไม่ธรรมดา ฮอตกินเหลืองนะครับเทเลมอนแอซิสต์นะครับให้ ไบเล่ ซิตี้ก็อันดับก็ตกนะครับตอนนี้ ก็มาคู่สุดท้ายนะครับแมนยูเชลซีนะครับ 2-1 แมนยู ได้จากแม็กทอม2ลูกเลยนะครับเพราะบรูโน่ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับซานเชส คะแนนดีนะครับมีคะแนนเซฟ11คะแนนรู้สึก นะครับผม ก็ มี ล่าสุดก็มีเอมบูโมนะครับเอมบูโมที่ เจ็บออกไปนะครับเอาใครแทนดีก็จะมี ผมมี2ตัวแล้วกันเป็น วังฮีชานนะครับกับกอร์ดอนนะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับไม่มีกอร์ดอนก็ วังฮีชาน นะครับ นี่นะครับเนี่ยคนมาฮีชานเต็มเลยแล้วก็กอร์ดอนใครมีอยู่แล้วก็ ไม่ก็ได้ไม่ต้องไม่ใครมีกอร์ดอนก็มาวังฮีชานนะครับ หรือว่ามีตัวอื่นก็ลองดูครับพาเมอร์นะครับ อันนี้ก็ไปไหนบ้างไปกานาโชไปปาสการกอต นะครับแม็กทอมิเน่นะครับ แม็กทอมิเน่นี่ยิงหลายลูกแล้วนะเดี๋ยวนี้ เทนฮากแกให้ไปเล่นกองหน้าหรือเปล่าแกเห็นเล่นจากทีมชาติสวิตหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้มีประมาณนี้เนาะมีอะไรทีมผมก็ตอนนี้ ดูคะแนน มี29คะแนนนะครับจิมมี่คาร์ดไม่ได้ลงนะเมื่อคืน โมเจ็บปาเมอร์ซาก้าซาร่านะครับฮาแลนด์2เจออาวาเลส2ทำอะไรไม่ได้นะครับแมนซิตี้ ก็ยังลุ้น นิวคาสเซิลนะครับ2ตัวลาเซรัสไม่แน่ใจว่าจะได้ลงไหมนะครับลาเซรัส อาริโอล่าก็ เราดูนะครับเจอสเปอร์ <laughs> ซอนนะครับเวสต์แฮมในบ้านด้วยนะครับแล้วสเปอร์สายบุกอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วนะครับยิง เล่นเกมบุกตลอดก็สนุกดีนะครับสเปอร์เนี่ย สำหรับโค้ชแกก็โอเค นะครับโอเค ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามกันในคอมเมนต์นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ